สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับสารปกครองเพชรบุรีนะครับรายการดีๆนะครับจะนาอุทาหรณ์น่ารู้ต่างๆนะครับมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆสัปดาห์เลยนะครับและในสัปดาห์นี้ก็เช่นเคยนะครับกับผมพี่ต้นตาลนะครับนายธีิพงศ์มุนทองครับวันนี้กับผมก็มีอุทาหรณ์นะครับที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟัง อุทธรณ์ที่กระผมนํามาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับกระผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของทางสํานักง,งานสารปกครองเพชรบุรีสักเล็กน้อยก่อนนะครับครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่ต้องการจะฟ้องคดีหรือว่าปรึกษาคดีออนไลน์นะครับตอนนี้นะครับสํานักง,งานสารปกครองเพชรบุรีของเรานะครับก็ได้เปิดใช้งานระบบจองคิวปรึกษาคดีออนไลน์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับมีข้อสงสัยที่จะถามเกี่ยวกับคดีปกครองนะครับหรือว่าความเดือดร้อนของทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับสามารถจองคิวปรึกษาคดีออนไลน์กับสำนักงานสารปกครองเพชรบุรีได้แล้วนะครับเพียงทุกท่านนะครับเข้าไปในเว็บ a d m i n c o r t g o t h นะครับตอนนี้นะครับเรามีแบนเนอร์สำหรับการจองคิวปรึกษาคดีออนไลน์นะครับเพียงทุกท่านนะครับลงทะเบียนและทำตามขั้นตอนในการจองคิวปรึกษานะครับ ทุกท่านนะครับก็จะรับคําปรึกษานะครับเกี่ยวกับคดีปกครองออนไลน์นะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับติดต่อทุกท่านไปและนัดหมายวันเวลาที่ทุกท่านได้จองเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับที่สํานักงานสารปกครองเป็นบุรดีของเรานะครับได้เปิดใช้งานระบบนะครับเพื่ออำหนยความสะดวกเกี่ยวกับการปรึกษาคดีให้กับทุกท่านนะครับและในวันนี้นะครับกระผมนะครับไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับวันนี้นะครับกระผม ได้รับเกียรตินะครับจากพี่พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับมาร่วมในรายการของพวกเรานะครับและได้ความรู้เกี่ยวกับคดีอุทธรณ์ในวันนี้นะครับให้พี่เขาได้แนะนําตัวสักเล็กน้อยก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต้นต์ครับกับผมนะครับนายปิยวัฒน์ภูมนวลพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับทําหน้าที่ช่วยงานตุลาการเจ้าของสำนวนอยู่ที่สำนักงานสารปกครองเพชรบุรีครับครับสวัสดีครับพี่ปิยวัฒน์ครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้พี่ปิยวัน์นะครับมาร่วมกับรายการของเรานะครับและได้มามอบความรู้ต่างๆนะครับและไขข้อสงสัยให้กับพี่ต้นตาลและรวมไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เกิดข้อสงสัยต่างๆนะครับ ในอุทาหรณ์คดีที่พี่ต้นตาลน,นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับและถ้าพูดถึงอุทาหรณ์ที่พี่ต้นตาลได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับก็จะเป็นอุทาหรณ์นะครับเกี่ยวกับการเดินทางนะครับถ้าเราพูดถึงการเดินทางในปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีความสะดวกนะครับและรวดเร็วเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวกันใช่ไหมละครับหรือท่านใดไม่มีรถยนต์ส่วนตัวก็จะใช้การเดินทางสาธารณะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเพื่อความสะดวกเราก็จะใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางกันถ้าเกิดว่าต้องการจะไปไหนหรือจะไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับเราก็มี Google Map นะครับเป็นเพื่อนช่วยนำทางให้กับคุณผู้ฟังและตัวพี่ต้นตาลเองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเคยไปหรือไม่เคยไปนะครับถ้าพูดถึงการเดินทางแล้ว Google Map ก็ช่วยเราได้อย่างมากเลยทีเดียวครับไม่ว่าบางครั้งนะครับ Google Map ก็จะพาเราหลงกันไปบ้างเล็กน้อยใช่ไหมครับ และถ้าเกิดพูดถึงการเดินทางนะครับสิ่งที่จําเป็นเลยนอกจากรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับก็คือถนนนนทางต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าถนนนนทางต่างๆเนี่ยได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีและสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับประชาชนอย่างเราๆหรือว่าคุณผู้ฟังนะครับก็จะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นใช่ไหมละครับ โดยผู้ที่ดูแลนะครับซึ่งจะมีกรมทางหลวงนะครับเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบดาเนินการก่อสร้างปรปับปรุงขยายทางรวมไปถึงการส้มแซมดูแลรักษาต่างๆด้วยครับและรายการสาระน่ารู้กับสารปกครองเพชรบุรีวันนี้นะครับก็ได้นําเสนอนะครับประเด็นสําคัญนะครับเกี่ยวกับปัญหาการสร้างเกาะกลางถนนครับเพื่อช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุและเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ ประชาชนและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับซึ่งถ้าพูดถึงเกาะกลางถนนแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังและหลายๆท่านนะครับ <c oughs> ก็จะนึกออกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีเกาะกลางถนนหลากหลายแบบเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเห็นหลกัลกๆก็จะมีด้วยกัน4ประเภทนะครับเดี๋ยวพี่ตงตานจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามีประเภทไหนบ้างนะครับประเภทแรกนะครับก็จะเป็นเกาะกลางแบบเป็นเกาะกลางสีนะครับก็จะเป็นขีดเป็นสีส ถ้าทุกท่านได้สังเกตก็ส่วนมากก็จะเป็นเกาะกลางแบบใช้เส้นจราจรตีไปเป็นเส้นเกาะกลางนะครับและแบบที่2นะครับก็เป็นเกาะกลางแบบยกสูงครับอันนี้ก็ถ้าเกิดทุกท่านสังเกตนะครับก็จะเป็นเกาะกลางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับโดยส่วนมากก็จะถมดินหรือว่าจะปลูกต้นไม้อยู่ตรงกลางเกาะกลางนะครับและแบบที่3นะครับเป็นเกาะกลางแบบกดด่องนะครับอันนี้ก็จะเป็น ใช้สําหรับน้ําท่วมบ่อยๆนะครับก็จะปีกเกาะกลางลักษณะนี้นะครับช่วยในการระบายน้ํานะครับและเกาะกลางแบบที่4นะครับจะเป็นเกาะกลางแบบราวหรือกําแพงกั้นนะครับโดยเกาะกลางประเภทนี้ส่วนมากก็จะใช้ตรงแถวที่เป็นทางลาดชันหรือว่าเป็นทางขึ้นเขานะครับโดยถ้าสังเกตดีนะครับว่าเกาะกลางแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์และการใช้งานข้อดีข้อจํากัดในงบประมาณในการใช้เนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ และคดีข้อพิพาทในวันนี้นะครับก็ <G un> เป็นเรื่องการก่อสร้างก่กอกลางถนนนะครับบนทางหลวงแผ่นดินนะครับบริเวณสถานีน้ํามันเชื้อเพลิงหรือว่าปั๊มน้ามันแห่งหนึ่งนะครับโดยขอ้อเท็จจริงและเรื่องราวของคดีเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังพี่ตุ้งตาลกันเลยนะครับสําหรับคดีหรือวุฒาหอนคดีที่พี่ตุนตาลนามาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับผู้ฟ้องคดีนะครับเป็นเจ้าของปั๊มน้ามันแห่งหนึ่งครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมทางหลวงแผ่นดินนะครับซึ่ง เห็นว่าตนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากกรมทางหลวงได้ปรับปรุงเกาะกลางถนนแบบเกาะสีมาเป็นเกาะกลางถนนแบบยกโดยไม่เปิดช่องทางกับรถบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันของตนครับอันเป็นการปิดทางระบายน้ําในช่วงฤดูฝนซึ่งจะมีน้ําปลาไหลทะลักทําให้น้ำเนี่ยเกิดท่วมขึ้นมาในบริเวณปัม๊มสำซ่าทุกปีอีกทั้งยังมีน้ําไหลซึมเข้ามาปะปนกับน้ํามันเชื้อเพลิง ซึ่งเก็บไว้ในถังเก็บน้ํามันเชื้อเพลิงใต้ดินครับส่งผลให้น้ํามันเชื้อเพลิงเกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้การก่อสร้างก่อกลางถนนดังกล่าวยังทําให้ช่องทางจราจรที่เดิมมีอยู่ด้านละ2ช่องทางจราจรเหลือเพียงประมาณ1ช่องทางจราจรครึ่งเท่านั้นครับเป็นเหตุให้การจราจรติดขัดและเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้ทางโดยเฉพาะ ในวันที่มีตลาดนัดชุมชนทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์การจราจรจะยิ่งติดขัดมากยิ่งขึ้นครับอีกทั้งผู้ฟ้องคดีต้องใช้รถยนต์ขนาดบรรทุก10ล้อและขนาดรถบรรทุกพ่วง18ล้อขนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าออกสถานีเป็นประจำนะครับผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงขอให้เปิดช่องทางกับรถและรถขนาดของเกาะกลางถนนเพื่อให้มีช่องทางจราจรแต่ละด้าน เต็มจำนวน2ช่องทางจราจรซึ่งต่อมาผู้อำนวยการแขวนการทางได้มีหนังสือชี้แจงผู้ฟ้องคดีเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การก่อสร้างเกาะกลางถนนซึ่งแบ่งตามมาตรฐานที่กรมทางหลวงกำหนดและแจ้งว่าไม่สามารถเปิดช่องทางกับรถหน้าปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีได้ครับผู้ฟ้องคดีนะครับเห็นว่าการปฏิเสธคำขอทำให้ตนเนี่ยขาดรายได้จากการประกอบธุรกิจ ฉเฉลี่ยแล้วไม่น้อยกว่า10,000บาทเนื่องจากได้เฉพาะลูกค้าที่ใช้ถนนฝั่งเดียวกับปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีเท่านั้นแต่ลูกค้าที่ใช้ถนนอีกฝั่งหนึง่งไม่สามารถเข้ามาใช้บริการได้จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นโดยขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้แขวงการทางในที่นี้ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1น,นะครับและสำนักงานทางหลวงซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2 แก้ไขปรับปรุงแบบแปลนการก่อสร้างก่อกลางถนนหน้าปั๊มน้ำมันของตนโดยเปิดช่องทางกับรถและลดขนาดก่อกลางถนนให้แคบลงรวมทั้งให้ชดใช้ค่าเสียหายผู้ฟ้องคดีด้วยทั้งนี้สารปกครองชั้นต้นได้มีคำสั่งเรียกกรมทางหลวงเข้ามาเป็นผู้กรณีโดยกำหนดให้เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่3าครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับที่พี่ต้นตาลได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ คุณผูฟังฟังแล้วนะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับก็คิดตามกันไปนะครับพี่ตนตาเองก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะคิดเห็นอย่างไรเนี่ยขออุบกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราได้รับเกียรินะครับจากพี่ปิยวัฒน์นะครับได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับว่าสิ่งที่ผู้ฟ้องคดีได้ฟ้องไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรมีข้อกฎหมายไหนเกี่ยวข้องบ้างและผู้ฟ้องคดีจะได้เปิดจุดกับรถหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาติดตาม รับฟังกันในช่วงหน้าครับช่วงน,นี้เราพักกันสักครู่เดียวครับการไกลเกี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการนะรงบนข้อพิพาทยุติธรรมด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเด็วสำนักงานสารปกครองปบุรี ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการสาระรู้กับสารปกครองเพชรบุรีนะครับช่วงแรกนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ได้ฟังอุทาหรณ์ที่พี่ต้นตาลนำมาฝากกันในวันนี้นะครับซึ่งเป็นในส่วนของข้อเท็จจริงของคดีนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังกันต่อในช่วงที่2นี้นะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับที่สารจะต้องวินิจฉัยนะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากพี่ปียวัฒนะครับได้มาร่วมให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับสวัสดีครับพี่ปียวัฒน์ครับครับสวัสดี ช่วยเล่าเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องและข้อประเด็นที่ศาลจะวินิจฉัยเกี่ยวกับคดีข้อพิพาทที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังในช่วงต้นแรกใด้ไหมครับครับได้ครับยินดีครับครับผมในประเด็นเบื้องต้นเ่ยนะครับรบเรามาดูว่าประเด็นที่ศาลจะวินิจฉัยนะครับมันจะมีอย่างไรบ้างนะครับครับในกรณีนี้เนี่ยครับเนื่องจากว่าเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับเห็นว่าการปรับเปลี่ยนเกาะกลางถนนจากแบบ ตีเส้นนะครับกลายเป็นแบบเกาะยกซึ่งจะมีคอนกรีตสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับก็บจะทําให้การไหลของน้ําเวลาฝนตกเนี่ยก็จะทําให้น้ําท่วมขังในปั๊มน้ํามันนะครับและเกิดการจราจรในบริเวณที่จะดําเนินการก่อสร้างเนี่ยอาจจะเกิดการติดขัดขึ้นนะเป็นปัญหากับทางปั๊มนะครับซึ่งกรณีนี้ก็มีปัญหาว่าการที่แขวงการทางและสํานักทางหลวง จะก่อสร้างเกาะกลางโดยที่ไม่เว้นช่องกลับรถบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นการกระทําละเมิดผู้ฟ้องคดีหรือไม่นะครับครับหากเป็นการกระทําละเมิดเนี่ยกรมตางหลวงซึ่งเป็นต้นสังกัดเน่นะครับจะต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีหรือไม่ครับครับประเด็นก็มีดังนี้นะครับครับในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมาพูดกันเรื่องอำนาจหน้าที่ของแขวงการทางและสำนักง,งานทางหลวงนะครับ ซึ่งเป็นส่วนราชการในกรมทางหลวงนะครับโดยกรมทางหลวงเนี่ยซึ่งดําเนินการในเส้นทางต่างๆโดยแขวงการทางและสํานักงานทางหลวงน,นะครับมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับงานทางในการก่อสร้างการขยายการบูรณนะการบํารุงรักษาหรือการจราจรบนทางหลวงแผ่นดินตลอดจนการทําหรือแก้ทางระบายน้ําบนทางหลวงตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศ2534และพระราชบัญญัต ทางหลวงพอส .2535 ประกอบกับกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมทางหลวงกระทรวงค้ามนาคมนะครับดังนั้นการก่อสร้างเกาะกลางถนนบนทางหลวงแผ่นดินตลอดจนการกําหนดจุดกลับรถและระบบการระบายน้ําจึงอยู่ในอำนาจหน้าที่ของแขวงทางหลวงครับนี่ก็เป็นข้อกฎหมายที่จะนํามาพิจารณาในคดีนี้นะครับและการพิจารณากําหนดจุดกลับรถบนทางหลวงแผ่นดินเนี่ยมีข้อพิจารณาอย่างใดครับพี่บอม ครับเวลาเราผ่านปั๊มต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยปั๊มเนี่ยก็จะมีจุดกลับลดหน้าปั๊มใช่ไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับครับผมก็เลยทาให้คิดว่าคดีนี้มันก็น่าจะเปิดได้นะครับการึกดากอย่างนั้นครับครับแต่เมื่อพิจารณาจากหลักการที่มีอยู่ดังนี้แล้วนะครับนอกจากจะต้องพิจารณาความถูกต้องตามหลักวิศวกรรมงานทางแล้วนะครับการกําหนดจุดเนี่ย ต้องกำนึงถึงความกล้องตัวในการเดินรถการป้องกันมิให้เกิดอุบัติเหตุแก่ผู้ใช้ทางเป็นสําคัญคโดยพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ถนนหลวงมีสิ่งขีดขวางหรือการขัดจังหวะกระแสะการจราจรอันเป็นผลให้การเดินทางช้าลงหรือมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้นซึ่งการเปิดจุดกลับรถที่มากเกินไปยังเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณอีกด้วยครับพี่ตุลฐานครับผมทั้งนี้ สำนักอำนวยความปลอดภัยของกรมทางหลวงซึ่งมีหน้าที่ในการศึกษาพัฒนากำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับปัญหาการจราจรก็ได้กำหนดข้อแนะนำในการพิจารณาเปิดเกาะกลางเพื่อก่อสร้างจุดกลับรถไว้นะครับมีเพื่อกันหลายข้อนะครับ,รบซึ่งจะก็จะได้กล่าวให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใจในคดีนี้นะครับ,รบข้อหนึ่งนะครับ จุดเปิดเกาะกลางไม่ควรอยู่ตรงหรือใกล้กับทางเชื่อมไม่ควรอยู่บนทางลาด4%ขึ้นไปไม่ควรอยู่ใกล้หรืออยู่ในทางโคง้งโดยเฉพาะทางโค้งที่มีรัศมีแคบไม่ควรอยู่ใกล้ทางแยกจุดตัดทางรถไฟหรือคอสะพานโดยเฉพาะสะพานที่เป็นโค้งตั้งหรือโค้งราดและต้องไม่ก่อให้เกิดปัญหาการมองเห็นทั้งสองทิศทางรวมทั้งต้องพิจารณา ความกว้างของเกาะกลางความกว้างของช่องจราจรและไหลาทางให้เพียงพอกับการกลับรถได้อย่างปลอดภัยนะครับอันนั้นข้อ1หนึ่งนะครับข้อ 2. ระยะระหว่างจุดกลับรถที่มีความเหมาะสมนะครับไม่ขอให้เกิดการเปิดเกาะกลางเกินความจําเป็นโดยระยะห่างระหว่างจุดกลับรถในกรณีที่เป็นทางในเมืองหรือชุมชนหนาแน่นนะครับกําหนดไว้ที่ 0.8ถึง1.5กิโลเมตรต่อแห่งนะครับและ3นะครับต้องมีวิธีการสำรวจหาข้อมูลควรตรวจสอบจากสถานที่จริงและความต้องการของผู้ใช้รถใช้ถนนรวมถึงชุมชนข้ามทางเพื่อนำมาพิจารณาความเหมาะสมด้วยครับครับฟังจากพี่ป้อมบอกแล้วเนี่ยครับก็มีข้อพิจารณาหลายข้อเลยนะครับที่จะนำมาประกอบในการเปิดจุดกลับรถนะครับครับ คือ,อเมื่อดูจากข้อกฎหมายแล้วนะครับ,รบหรือหลักเกณฑ์ในการกําหนดจุดแล้วเนี่ยนะครับ,รบก็มาดูกันว่าตามข้อจริงที่พี่ตุนตาเล่ามาเนี่ยครับเจ้าของปั๊มเนี่ยจะได้เปิดจุดตาม <c oughs> ความต้องการหรือเปล่าครับ <c oughs> ครับผมครับเมื่อข้อจริงปรากฏว่าบริเวณหน้าปั๊มน้ามันของผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นย่านชุมชนและโดยเฉพาะทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดจึงถือได้ว่า เป็นทางในเมืองหรือชุมชนหนาแน่นประกอบกับถนนสายดังกล่าวมีปรมิมาณการจราจรเฉลี่ย2 7 4 7 9คันต่อวันนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับครับถือว่าเป็นชุมชนหนาแน่นเลยทีเดียวครับเมื่อมีประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยจากการใช้เกาะกลางแบบเกาะสีเดิมนะครับจึงมีการพิจารณาก่อสร้างเกาะกลางแบบยก โดยพูอจริงตรงนี้สําคัญนะครับคือปั๊มน้ามันของผู้ฟ้องคดีเนี่ยอยู่ห่างจากแยกสัญญาณไฟจราจรเพียง290เมตรนะครับซึ่งน้อยกว่าหลักเกณฑ์ที่เมื่อกี้เล่าไปแล้วนะครับว่าต้องมีหลักเกณฑ์คือ0.8ถึง1.5กิโลเมตรนะครับอันนี้290เมตรไม่น่าจะถึงครับใกล้มากครับใกล้ใกล้กับแยกที่มีสัญญาณไฟจราจรมากครับ ซึ่งเมื่อค่าไม่อยู่ในระยะสำหรับทางในเมืองที่จะให้มีการเปิดเกาะกลางได้นะครับเนื่องจากเหตุผลไม่ปลอดภัยต่อผู้ใช้ทางนะครับจึงไม่สมควรมีจุดก,กลับรถนะครับอันเป็นไปตามหลักวิศะวะกรรมจราจรและความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทางนะครับดังนั้นการที่ทางหน่วยงานแขวงการทางและสำนักงานการทางหลวง สังกัดกรมทางหลวงนะครับปฏิเสธไม่เปิดเกาะกลางเป็นช่องทางปรับรดหน้าปั๊มน้ามันของผู้ฟ้องคดีนะครับจึงเป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้วนะครับจึงไม่มีการกระทําที่ละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีนะครับกรมตางหลวงเป็นเจ้าสังกัดนะครับจึงไม่ต้องรับผิดชอใช้ค่าถึงไหนตู้แตนให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับและปัญหาที่ต้องพิจารณาต่อไปนะครับก็คือว่าเรื่องนี้ผู้ฟ้องคดีอ้างว่าการก่อสร้างเกาะกลางถนนเนี่ย จะส่งผลให้เกิดน้ําท่วมขังทําให้ได้รับความเสียหายและขาดรายได้นะครับใช่ครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยก็เห็นว่าเป็นประเด็นสําคัญนะซึ่งสารก็ได้ให้ความสําคัญโดยได้วินิจฉัยลงไปว่านะครับบริเวณดังกล่าวในช่วงฤดูฝนนะครับที่มีปริมาณฝนตกมากนี่ย้ำก็จะท่วมถนนทั้งสองฝั่งไม่ใช่ท่วมเฉพาะบริเวณหน้าปั๊มน้ามันของผู้ฟ้องคดีเพียงฝั่งเดียว และโดยที่บริเวณดังกล่าวเป็นแอ่งกระทะมีระดับต่ํากว่าบริเวณอื่นทําให้น้ําไม่สามารถระบายออกได้จึงรับฟังได้ว่าปัญหาน้ําท่วมเกิดจากลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่เป็นสําคัญไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการก่อสร้างเกาะกลางถนนดังกล่าวและการก่อสร้างเกาะกลางถนนที่พาดแขวงการทางได้เปิดช่องระบายน้ําบริเวณที่เกิดน้ําท่วมซ้ำซากมีความกว้าง3เมตรจํานวน5แห่งเพื่อให้มีการระบายน้ําได้ดีในช่วงฤดูฝนแล้ว อันถือเป็นการแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามขั้นตอนและวิธีการภายในขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดและเป็นการใช้ความระมัดระวังตามสมควรเมื่อเกิดความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีและผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวในการสัญจรไปมาแล้วนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยคดีนี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษายกฟ้องไปนะครับซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงนะครับเป็นคดีของศาลปกครองสูงสุดที่อ 909 2565นะครับกรับนี้ก็เป็นคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะครับที่ได้ตั้งเป็นข้อบรรทัดฐานและมาตรฐานนะครับเกี่ยวกับการเปิดจุดกับรถนะครับท่านผู้ฟังที่ได้ฟังบทถอนคดีในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าก็น่าจะได้ความรู้ หรือว่าความเข้าใจเกี่ยวกับการเปิดจุดกับรถมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าท่านใดมีความประสงค์นะครับที่จะขอให้เปิดใช้จุดกับรถนะครับก็สามารถนําข้อหลักเกณฑ์พิจารณานี้นะครับไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิยวัฒน์มากเลยนะครับที่ได้มาร่วมพูดคุยและให้ความรู้กับพวกเราเกี่ยวกับอุตาหรการเปิดจุดกับรถในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับกับผมขอฝาก Facebook สำนักงานสารปกครองเพชรบุรีนะครับรวมไปถึงช่องทางต่างๆในการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับทุกท่านนะครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อที่เบอร์032709400นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ032709400นะครับ หรือทหารทุกท่านนะครับอยากจะรับฟังรายการของพวกเราย้อนหลังนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใน u t u b e นะครับในช่องของสังานาสารปกครองเพชรบุรีนะครับทุกท่านนะครับก็สามารถรับชมรับฟังรายการของพวกเราย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงช่องทางการแชทหรือว่าสอบถามต่างๆนะครับในช่องทางของ Facebook นะครับทุกท่านก็สามารถส่งข้อความมาทาง m e s s e n g e อร์ของ a c e b o o k นะครับเพื่อสอบถาม ข้อปัญหาต่างๆรวไมไปถึงข้อสงสัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟ้องคดีออนไลน์การปรึกษาคดีออนไลน์หรือว่าการอบรมออนไลน์นะครับที่สำนักงานสารปกครองเพชรบุรีของเราได้จัดขึ้นนะครับและสําหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะครับที่อยู่กับพวกเราตลอดระยะเวลารายการในวันนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้ากับเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมพี่้นตาลน,นายเทพบุญทองนะครับและพี่ป้อมพี่ปิยวัฒน์นะครับภูมนวลขอลาคุณผูุฟังไปก่อนสำหรนีส้สวัสดีครับสวัสดีครับ